ยายเนี่ย
ฟังป้าพูดเรื่องหลานนะคะ
เขาไหว้ได้ไหมเขาอะไรได้ไหมพูดคุยได้ไหม
อ๋อน่าสงสารเด็กเนาะ
แม่ก็บอกว่า
อืม
ตามแต่ลูกลูก ยังไงพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็คือเป็นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
อื
หนูก็ต้องไหว้ทักทายอยู่แล้ว
มเขารักจะตายเขารักกันจะตาย
แต่ว่าจะให้กลับเข้าไปในบ้านน่ะเราไม่กลับอยู่แล้ว นะ บ่ต้องบอกยังหลายบ่ต้องย่าน บ่ต้องย่านว่า
<giggles>
ที่เข้าไปอีก ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้แผนอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อจะเข้าไป นะ น้ำมนต์เนี่ยมันยังรู้จักความนะ ยังรู้จักความ แต่ไอ้ลูกบางคนเนี่ยนะ
อืม
ถามจริงๆ วันนี้พ่ออยู่บ้านไหม
อืม มันกลัวไปแย่งสมบัติมันเมื่อก่อนก็พูดกับนางฟ้าตัวน้อยอย่างนี้เหมือนกันนะคะ นางฟ้าตัวน้อย ก็ไปกับป้านี่แหละ
ดูแลกันยังไง
ป้าจูงแขนไปไอ้นอนนามันบอกว่าเหมือนอยากได้สมบัติฉลาดอย่างเงี้ยไปไหนกันหมดแล้ว FC ไปช่องใหญ่หมดแล้วใช่ไหม FC อุทัยยังอยู่ไหมไม่อยู่ใช่ไหม มาแป๊บแล้วไปแล้วใช่ไหม ไปกดติดตามให้แล้วแต่คอมเมนต์ไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นเด็กเนาะ คุณป้าก็ลำบากใจเนาะ ใครหายเหรอเดี๋ยวฟังคุณป้าถ้าอ่านนะตชนั่นแหละ นะคะคุณป้าพูดไม่ออกแล้วนะคะ
เขาไม่ทำคอนเทนต์หรอกค่ะทุกคน
นะ แต่อยู่ลำบากกับลูกก็มีอะไรนะ
แต่เพราะว่า อยู่ไม่ไหว
ค่ะ อยู่ลำบากอยู่กับลูกก็มี ก็ไม่เหมือนอยู่กับเมียอันนี้เข้าใจ
ที่ป้า พยายามที่จะไม่อยากจะยุ่งตอน
แต่ยายนี่ไม่ไหว
ช่วงก่อนหน้านี้
ให้ท้ายไอ้แป้งจน ไม่รู้ใครพ่อใครแม่
เพราะป้ารู้ว่าอะไรมันคืออะไร
กดขี่ข่มเหงบังคับจิตใจ
หลายคนบอกว่าตาเขาทำคอนเทนต์น่ะเขาไม่ทำคอนเทนต์อะไรหรอก แล้วตอนเนี้ย
ยิ่งน้องโอม
ติดต่อไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
ติดตามโอ้ติดต่อตาไม่ได้เห็นไหม ตาหายนะคะ
วันนี้ขึ้นไลฟ์ใช่ไหมวันเนี้ย
หยิกหนังก็เจ็บหยิกเนื้อก็เจ็บ กั้นใจ กั้นอะไรนะกลิ่นไม่เข้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกตามคดีลุงป้า3 ปี คงยืนหนึ่งให้กำลังใจครอบครัวป้าเสมอส่วนเรื่องน้องๆป้าหมดคำสิเว้า
จริงๆก็ ไม่ได้ อะไรมากมายนะแต่เพียงแต่ว่า รู้สึกว่า พอ พาหลานๆมากกอก
ลูกข้าวเหนียวสวัสดีจ้าลูกข้าวเหนียว
ก็เอาไปทำคอนเทนต์
<laughs> พี่สาวไม่เห็นขอโทษขอโทษนะคะรูปหน้าปกคิดถึงกกอกจ้าจ้า
ไปพูด สกปรก
<laughs> พี่ก็คิดถึงอยู่ไหนก็เห็นพี่ก็เห็นป้าทุกวันนะคะฟังป้านะคะ
เอาไปพูด ไม่ดี คิดอย่างโน้นคิดอย่างนี้ ไอ้หัวใจระยำ
คิดถึงแต่พี่ก็มีครอบครัวนะลูกข้าวเหนียวต้องเข้าใจพี่นะ
หัวใจระยำ
พี่มีสามีพี่ทิ้งสามีพี่นอนทำไมพี่ถึงกลับบ้านทุกวัน
ไม่ใช่ว่า
แล้วพี่มีแม่มีลูก
มันเป็นแค่สันดานมันแล้วนะมัน
มีหลานนะ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะอยู่สุขสบายนะคะ
ฝังลึกไปถึงก้นหัวใจ ทั้งที่เด็กเข้ามาเขาไม่ได้มีอะไร ทำไมแต่งตัวใส่รองเท้าผ้าใบกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้น
<laughs> จ้าลูกข้าวเหนียว
เขาคิดว่าเขาแต่งตัว เลิศหรูบ่ จะแต่งตัวดีบ่ลืมกำพืชบ่
<laughs> เข้าใจ ป้าและกาตอชอ
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนสำหรับเรื่องตาเนี่ยป้าเป็นอะไรที่ ความรู้สึกป้ามันบ่งบอกอยู่แล้ว
สงสารหลานหลานเท่านั้น น้องโมนน้องโอมอะติดมากเลย
โอมน้ำมนต์เขาอยากมาหาเพื่อน
เขาติดต่อมากเลยนะ เขาอยู่ด้วยกันนะคะก็
เขาก็ดีใจเมื่อคืนที่นอนก็ไม่หลับ ดีใจจะได้มาเจอเพื่อนนะเจอ เพื่อนๆที่เคยรำด้วยกัน ที่เคย เล่นด้วยกัน เขาไม่ได้คิดอย่างอื่น เขาไม่ได้คิดอย่างอื่น
ถ้าจำได้เมื่อก่อน
แต่ไอ้
นะคะ คุณป้าเคยพานะคะเคยพา น้องนะคะผู้เสียชีวิตนะคะเข้ามันไม่ถูกกันนะคะมันทะเลาะกัน กับผู้เสียกระสุนเขาไม่ถูกกันนะอีนางผู้เสียกระสุนดาวอังคารมันยังบอกเลย บอกว่ามีกันแค่นี้ มีกันแค่สองคนนะคะไม่ให้ป้าทิ้งมันตอนหลังที่เกิดเรื่องนะคะ มันกลับไปดีกันไม่มีใครชอบอีนางตัวนี้เลยนะคะอีนางกุลาหน้าดำดาวอังคารนะคะ มันยังมาหาป้าหาลุงมีแต่ป้าแต่ลุงมันบอกป้าอย่าทิ้งมัน แต่พอเกิดเรื่องเกิดราว ที่น้องนางฟ้าตัวน้อยเสียชีวิตเขากลับไปจูบกันนะคะไปจูบปากกันนะคะ แล้วก็อีตัวนี้นะคะเมื่อก่อนคุณป้านะคะจูงมือนะคะนางฟ้าตัวน้อยเข้าไปบ้านนั้น ไอ้บักนอนนานี่ก็ว่าให้ป้านะไอ้บักปลายนาก็ว่าให้ป้า บอกว่าให้อีผู้เสียกระสุนดาวอังคารนะบอกว่าฉลาดดีเนาะ พาลูกเข้ามาฝากคือฝากป้าเข้าไปอย่างเงี้ยอยากได้สมบัติอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นคำพูด ของอีเอามีไหนแล้ว อันนี้สต็อปเหรอ เปิด